ต่อไปมาดูวิธีการอ่านค่าเวอร์เนียระบบหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นิ้วว่าอ่านค่ายังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเวอร์เนียระบบหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นิ้วนะครับจะอยู่สเกลจะอยู่ด้านบนก่อนที่เราจะอ่านค่าให้ดูว่าตำแหน่งเลขศูนย์ด้านบนกับเลขศูนย์ด้านล่างตรงกันเดี๋ยวเรามาดู main scale ก่อนนะครับว่าจะมีลักษณะการแบ่งช่อง การวัดยังไงจากเลขศูนย์ถึงเลขหนึ่งจะมีค่าเท่ากับหนึ่งนิ้ว แล้วก็สองนิ้ว หลังจากนั้น จากเลขศูนย์ถึงเลขหนึ่งถ้าเราแบ่งครึ่งก็คือขีดระหว่างนี้ขีดนะครับที่สีน้ำเงินนี้ถ้าเราแบ่งครึ่งช่องที่อยู่ครึ่งหนึ่งจะมีค่าเท่ากับหนึ่ง ส่วนสองนิ้ว อ่านี่ในกรณีที่เราแบ่งครึ่งหนึ่งส่วนสองนิ้วถ้าเราแบ่งครึ่งแล้ว เราจะแบ่งเพิ่มขึ้นมาอีกสี่ช่องด้วยกัน นะครับจากสองเป็นสี่ก็หมายถึงหนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่องแบ่งเป็นสี่ช่องนะครับ เมื่อเราแบ่งสี่ช่องแล้วจากเลขศูนย์ถึงช่องนี้จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วนสี่นิ้ว แล้วก็ช่องนี้จะมีค่าเท่ากับสามส่วนสี่นิ้ว เมื่อแบ่งเป็นสี่ช่องแล้วต่อไปในกรณีที่ต้องการแบ่งเพิ่มเป็นแปดช่อง นะครับก็คือแบ่งจาก ช่องที่หนึ่งเริ่มจากช่องหนึ่ง ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดถ้าเราแบ่งเป็นแปดช่องในกรณีที่แบ่งแปดช่องเนี่ย จากช่องที่ หนึ่งมาถึง ช่องแรก ช่องนี้จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง ส่วน แปดนิ้ว หรือในภาษา ของอู่จะเรียกว่าหนึ่งหุนนั่นเอง หนึ่งหุน สองหุนก็คือหนึ่งส่วนสี่ ถ้าสามหุนก็เขียนว่าสาม ส่วนแปดหรือสามหุนนั่นเอง ต่อไปถ้าสี่หุนก็คือหนึ่งส่วนสอง ถ้าห้าหุนเขาจะเขียนห้าหุนเลยครับ อ่าก็คือห้าส่วนแปดถ้าหกหุนก็คือหกส่วนแปดตัดทอนเหลือสามส่วนสี่ได้ เจ็ดหุนเขาจะเขียนเจ็ดส่วนแปดนิ้วส่วนแปดในกรณีที่แบ่งแปดนะครับก็คือหนึ่งนิ้วจะมีทั้งหมดแปดหุนถ้าแบ่งเพิ่มอีก แปดแล้วเป็นสิบหกอ่านี่ก็คือมีช่องเล็กๆเกิดขึ้นมาระหว่างสิบหกช่องครับ ในด้านของ Vernier Scale ด้านบนก็จะแบ่งออกมาเป็นช่องย่อยอีกแปดช่องเขาจะเอาจากช่องเล็กมาขยายความถี่ออกมานะครับก็จะเอาช่องเล็กๆเนี่ยมาขยายความถี่ออกมา เพราะฉะนั้นจากเลขศูนย์ในของ Vernier Scale ถึงเลขแปดตรงนี้เพราะฉะนั้นนะครับจากเลขศูนย์ ถึงเลขหนึ่งระหว่างช่องตรงนี้ครับจะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นิ้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการอ่านค่าของ Vernier Caliper ระบบหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกันว่าอ่านค่ายังไงสมมุติว่าในกรณีแรกเลขศูนย์ด้านบนกับด้านล่างตรงกันให้เราเลื่อนปาก ของ Vernier Scale ออกมา เมื่อเราเลื่อนปากของ Vernier Scale ออกมา เราจะดูว่าเลขศูนย์ด้านบนของ Vernier Scale อยู่ห่างจากเลขศูนย์ด้านล่างของ Vernier Scale ไปกี่ช่อง เรานับดู หนึ่ง แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ช่อง เพราะฉะนั้นเราเขียนว่า สิบสาม สิบสาม ส่วนด้วย สิบหก ขั้นที่หนึ่งให้เขียนว่า สิบสาม ส่วน สิบหก ไว้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเรามาดูด้านบนของ Vernier Scale ว่ามีขีดไหนที่อยู่ตรงกับตำแหน่งของ Main Scale ด้านล่าง ที่ผมดูก็คือขีดนี้นะครับ ขีดที่ห้าตรงกันกับสเกลด้านบน เมื่อเราเห็นว่าขีดที่ห้าตรงกับสเกลด้านบน เราก็เขียนว่าเราเขียนว่า ห้า ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็เอาค่าสองค่ามาบวกกัน เดี๋ยววิธีการบวกกันยังไง ด้านด้านล่างมีค่าเท่ากับ สิบสาม ส่วน สิบหก ด้านบนจะมีค่าเท่ากับ ห้า ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เอาสองค่ามารวมกัน เดี๋ยวรวมกันยังไง เดี๋ยวมาเขียนในกระดาษครับ เมื่อเราเขียนในกระดาษครับ สิบ จะเขียนว่า สิบสาม ส่วน สิบหก บวกด้วย ห้า ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีนี้เราต้องทำให้ สิบหก มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หมายถึงเอา สิบหก คูณ แปด ทั้งบนและล่าง เพราะฉะนั้นค่าที่ได้ก็คือ หนึ่งร้อยสี่ ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บวก ห้า ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เราเขียนใหม่จะต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่ บวก ห้า เท่าส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีนี้ค่าที่ได้ก็คือ หนึ่งร้อยเก้า ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เราสังเกตว่า หนึ่งร้อยเก้า ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไม่สามารถตัดทอนกันได้ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ หนึ่งร้อยเก้า ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวอย่างที่สอง สมมุติว่าผมเลื่อนปากของ Vernier Scale ออกมาเลขศูนย์เลื่อนจากห่างจากเลขศูนย์ด้านล่างออกมา มีระยะทางตอนนี้มันเลยหนึ่งนิ้ว เพราะนั้นเราใส่หนึ่งนิ้วตั้งไว้ก่อนครับ หลังจากนั้นดูว่าเลขไหนเลยมากี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สามช่อง เราก็ใส่สามส่วน สิบหก ดูที่สเกลด้านบนที่มีอยู่แปดช่อง ช่องหนึ่งก็มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลขสี่ เลขสี่อยู่ตรงกัน ด้านบนกับด้านล่างขีดตรงกัน เพราะฉะนั้นเราก็เขียนว่า สี่ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ้าวได้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาเขียนในกระดาษ ค่าที่ได้เมื่อกี้นะครับ ค่าที่ได้เมื่อกี้ก็คือหนึ่งนิ้ว แล้วก็สามส่วนสิบหกส่วนของ Vernier Scale ได้สี่ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นทำสิบหกให้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดก็ต้องคูณด้วยแปดทั้งบนและล่าง ค่าที่จะได้เท่ากับแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ส่วนด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับสี่ ให้มาบวกกันกับ สี่ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีนี้เราก็เอามาบวกกัน ยี่สิบสี่ บวกสี่ ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ค่าที่ได้คือ ยี่สิบแปดส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดทีนี้เราสามารถตัดทอนได้โดย เอาสองหารก่อนหารทั้งบนและล่างสองหารได้สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดได้หกสิบสี่ ยังหารได้อีกเอาสองตัดอีกก็ได้เจ็ด สิบหก ได้สามสิบสอง เจ็ดค่าที่ได้คือ เจ็ดส่วนสามสิบสองพอเข้าใจไหมครับค่าที่อ่านได้ก็คือ หนึ่งนิ้ว กับ เจ็ดส่วนสามสิบสองพอเข้าใจไหมครับ ต่อไปสุดท้ายครับเป็นการอ่านค่าเวอร์เนียร์ ระบบหนึ่งส่วนพันนิ้วครับระบบหนึ่งส่วนพันนิ้ว อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าอ่านค่ายังไงในระบบหนึ่งส่วนพันนิ้วนะครับวิธีการอ่านค่า ตอนนี้ที่ main scale จากเลขศูนย์มาถึงเลขหนึ่ง ตรงนี้นะครับจะมีค่าเท่ากับหนึ่งนิ้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะถูกแบ่งออกมาเป็นสิบช่องใหญ่ด้วยกันจากมีเลขช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเพราะนั้นจากเลขศูนย์มาถึงเลขหนึ่งเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้ว อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้วครับ ทีนี้ เมื่อช่องนี้ช่องเล็กนะครับจะมีค่าเท่ากับ จากเลขศูนย์ถึงเลขหนึ่งนะครับจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้ว ต่อไป ในจากเลขศูนย์ถึงเลขหนึ่งมันจะถูกแบ่งออกมาเป็นสี่ช่องย่อยด้วยกัน จะถูกแบ่งออกมาเป็นสี่ช่องย่อยด้วยกันเพราะฉะนั้นช่องเล็กนะครับจากช่องนี้ช่องเล็กเนี่ยช่องนี้จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ช่องที่สองนะครับช่องนี้ครับจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ช่องถัดมาช่องที่สามครับจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่าไล่มาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับอันนี้ค่าของ main scale หลังจากนั้น เมื่อค่า Vernier scale ค่าของ Vernier scale จะแบ่งออกมาเป็น ยี่สิบห้า ช่องหมายถึงเอาหนึ่งขีดเล็กเนี่ยมาขยายพื้นที่มาขยายความถี่ได้เป็น ยี่สิบห้า ช่องเล็กเพราะนั้นจากเลขศูนย์ถึง ยี่สิบห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้ว นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละขีดจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นิ้วก็คือหนึ่งส่วนพันนิ้วนั่นเองครับอ่าเราก็นับมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูน ศูนย์สอง ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ไล่มาเรื่อยจนถึง ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับ อ่าวิธีการอ่านค่าเป็นอย่างนี้เอง เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันครับ ตอนนี้สมมุติว่าผมเลื่อนปากของ Vernier Scale ออกมา อ่าตอนนี้เดี๋ยวลองอ่านดูนะครับตอนนี้ผมเลื่อนปากของ Vernier Scale ออกมา ดูที่ตำแหน่งเลขศูนย์ ด้านบนกับด้านล่างอยู่ห่างกัน เราก็มาดูซิว่าเลขศูนย์จากด้านบนเนี่ยห่างมากี่ช่องตอนนี้มันยังไม่ถึงหนึ่งนิ้วเราก็นับไปจุดศูนย์จุดหนึ่งจุดสองจุดสามอ่าเราใส่จุดสามก่อนครับศูนย์จุดสามอ่าใส่ตั้งไว้ก่อนครับหลังจากนั้นเราก็มาดูซิว่ามันเลขศูนย์เนี่ย ห่างมาเลยมากี่ช่องแล้วนี่มันเลยมาช่องแรกช่องแรกมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ช่องที่สองมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ แต่มันยังไม่ถึงขีดตรงนี้ยังไม่ถึงเพราะฉะนั้นมันจะอ่านค่าได้เท่ากับ เป็นจุดศูนย์สองห้า หลังจากนั้นให้ไปดูค่าของ Vernier Scale ว่าเลขไหนอยู่ตรงกันตอนนี้ผมดูที่เลขนี้ตรงกัน นะครับผมดูที่เลขนี้ตรงกัน เลขนี้จะมีค่าเท่ากับนี้สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเพราะฉะนั้น ขีดสิบเจ็ดมันอยู่ตรงกับของ Vernier Scale ค่าที่อ่านได้คือ ศูนย์จุด หนึ่งเจ็ด อ่านำทั้งหมดมารวมกันครับมาบวกรวมกันเป็น ศูนย์ จุด สาม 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 สี่ สินะครับอ่านได้กับ ศูนย์จุดสามสี่สอง ครับ โอเคครับ เอาอีกสักตัวอย่างนึงครับตอนนี้ ผมกางเวอร์เนียเลขศูนย์ ด้านบนอยู่ห่างออกมาเลยหนึ่งนิ้วมาแล้วเราก็เขียนหนึ่ง นิ้วตั้งไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็มาดูที่ Vernier Scale ครับว่า เลยมากี่ช่องตอนนี้เลยมาหนึ่ง เราก็เขียน หนึ่งจุดหนึ่ง ตั้งไว้ครับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ต่อไปเราก็มานับดูที่ขีดเล็กนะครับที่มีค่าเท่ากับขีดละ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ตอนนี้มันห่างมากี่ช่องแล้ว ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ศูนย์จุดห้าศูนย์ เพราะฉะนั้นมันห่างมาเท่ากับจุด ศูนย์ห้าศูนย์ แล้วก็มาดูที่ Vernier Scale ด้านบนครับว่าเลขไหนอยู่ตรงกันตอนนี้ผมเห็นแล้วว่า ขีดนี้อยู่ตรงกันนะครับขีดนี้อยู่ตรงเมื่อเห็นว่าขีดนี้ตรงกันขีดนี้มีค่าเท่าไหร่ครับก็คือสิบและสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นค่าที่อ่านได้คือ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นำค่าทั้งหมดมารวมกันจะได้เท่ากับ หนึ่งจุด หนึ่งหก หนึ่ง นิ้วครับค่าที่อ่านได้คือ หนึ่งจุดหกหนึ่ง นิ้วอ่ะนี่ครับ หนึ่งจุดหนึ่งหก อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับเพื่อความเข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้น ตอนนี้เลขศูนย์อยู่ห่างจากเลขศูนย์ด้านหน้ามากี่ช่องแล้ว ตอนนี้เราสังเกตว่ามันเลยเลขหนึ่งมาแล้ว เพราะฉะนั้นตั้งไว้เลยครับหนึ่งนิ้วครับ ตั้งไว้หนึ่งนิ้วก่อนหนึ่งนิ้วหนึ่งจุดเท่าไหร่เราก็มาใส่ดูสเกลว่าจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้าจุดหกอ่าแต่ยังไม่ถึงจุดเจ็ดเนี่ยฮะเลขศูนย์เนี่ยยังไม่เลยจุดเจ็ดเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าจุดหกเราก็ใส่ศูนย์จุดหกตั้งไว้ เมื่อใส่ ศูนย์จุดหก ตั้งไว้แล้วนะครับหกศูนย์ศูนย์นะครับใส่ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมารวมทีเดียวกัน หกศูนย์ศูนย์ แล้วเรามาดูว่าตอนนี้ จากเลขศูนย์จากเลขหกถึงเลขเจ็ดนะครับมันมีระยะทางกี่ช่องแล้วจุดศูนย์สองห้าจุดศูนย์ห้าศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้าเราก็ใส่นะครับว่าจุด ศูนย์เจ็ดห้า อ่าต่อไปมาดูค่าของ Vernier Scale นะครับด้านบนว่าเลขไหนอยู่ตรงกันผมเห็นแล้วว่าอ่าขีดนี้ตรงกันนะครับเลขยี่สิบอยู่ตรงกับเลขด้านล่างนะครับเลขนี้อยู่ตรงกันตำแหน่งตรงกันพอดีอยู่ที่ขีดนี้ครับเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่า เลขยี่สิบอยู่ตรงกับด้านล่างเราก็เขียน ใส่ค่าเข้าไปครับเป็นจุดศูนย์สองศูนย์อ่านำค่าทั้งหมดมารวมกันนะครับก็คือหนึ่งนิ้วจุด หก เก้า ห้า อ่านะครับนำค่ามาค่าที่อ่านได้คือ หนึ่งจุดหกเก้าห้า นิ้วถูกต้องไหมครับอ่าถูกต้องครับสรุปนะครับการอ่านค่า Vernier Caliper นะครับ จะมีอยู่ด้วยกันสี่ระบบหลักๆด้วยกันก็คือ ใน Vernier หนึ่งตัวนะครับสเกลด้านบนถ้าเป็นระบบนิ้วก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ด้านล่าง ส่วนอันที่สองก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ซึ่งมีความละเอียดกว่าแล้วก็สเกลด้านบนก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งพัน นิ้วนะครับทั้งสี่ตัวนะครับ ให้นักเรียนไปฝึกอ่านนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาสอบกับผมนะครับโอเคไหมครับ